เขาบอกว่าการสร้างธุรกิจเนี่ย นั้นยาก การรักษานี่ยากยิ่งกว่า แต่ว่าการที่จะทำให้เติบโตอย่างยั่งยืนหรือก้าวกระโดดเนี่ยมันยากที่สุดนะครับ ถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าให้ว่าจะต้องมาทำงานที่ที่บริษัทหรือมาจอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ท่านก็หวังว่าลูกแต่ละคนเนี่ยคือมีโอกาสเนี่ยได้เรียนในสิ่งตัวเองชอบที่ถนัดนะครับ อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านก็สนับสนุนได้ดีแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องรู้จักคืนให้กับสังคมด้วยนะครับ จบปริญญาเอกเนี่ยก็จบมาเนี่ยก็ตอนอายุเกือบสามสิบนะครับ ถ้าจะไปอยู่กับคุณพ่อเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ก็เราก็เลยได้รับมอบหมายเนี่ยให้เนี่ยทำ กิจกรรมหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ในสามปีเขาเรียกว่า ต้องเป็น shortcut ปีแรกเนี่ยที่เข้ามาจอยเนี่ยก็เดินทางไปมากกว่า สามสิบ ประเทศนะฮะ ได้ไปพบปะลูกค้าในประเทศต่างๆ จะไปทั้งแฟร์ทั้ง trade show นะครับ แล้วก็ได้เจรจาการค้าด้วยนะฮะ ก็ทำให้เราได้ exposure ในระดับประเทศ ระดับภาครัฐ แล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสได้ฟัง แล้วบางครั้งเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนมุมมองนะครับ นับจากนี้ไปเนี่ยผมมองว่าความท้าทายของเราเนี่ยมันจะมีในสามส่วน ส่วนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า profit คือเราทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องมีกำไร กำไรเนี่ยมันจะมีกำไรอย่างยั่งยืน แล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ ก็โดยการที่เราควรจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ value additional คือสร้างเสริมสร้าง value ให้กับ product ของเรานะครับ ในส่วนที่สองเนี่ย planet ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ การผลิตของเราเนี่ยเราก็เน้นชูธงที่สาม save ก็คือว่า หนึ่ง คือ save raw material สอง ก็คือ save energy ถ้า save สองอย่างมันก็จะ save the world ครับ ในส่วนที่สามนะครับก็ people จะทำอย่างไรว่าเอาคนรุ่นใหม่เข้ามานะฮะเขาเรียกว่าทำให้เกิดไอเดีย แล้วจะ synergy อย่างไร แล้วจะสร้างเป็น teamwork อย่างไรให้ผู้ใหญ่แล้วก็รุ่นเด็กเนี่ยทำงานร่วมกัน มันจะเกิด contribution ที่สูงนะครับ เนื่องจากของบริษัทเราเนี่ยมีการขยายไปต่างประเทศเนี่ยอย่างมาก เราจะทำอย่างไรให้คนที่มาทำงานกับเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยที่เวียดนามที่อินเดียหรือประเทศต่างๆเนี่ยจะเป็น one ศรีไทย one culture นะครับพอออกไปแล้วเนี่ยความหมายคือว่าก็คือเป็นคนของศรีไทยไม่ใช่ประเทศอะไรนะครับ เราคิดว่าเราสามารถทำได้ แต่สิ่งที่บางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้สร้างมาให้อยู่แล้วนะครับทำไมเราไม่ลอง try ก่อน ไม่ลองก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดลองแล้วเนี่ยใช้ความสามารถของเราเนี่ยทำให้มันเติบโตอย่างยั่งยืนได้ไหม ถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บางครั้งมันจะดีกว่าการเราไปเริ่มสร้างธุรกิจเองซะด้วยซ้ำไปนะครับ